นี่เหมือนไม่มีโช้คนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนนะครับว่าความแตกต่างมันจะแตกต่างกันยังไงอันนี้เป็นโช้คเดิม เราจะโยกให้ดูนะครับก่อนเปลี่ยนนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวจับที่ล้อหลังเลยนะครับ นี่นะ อีกรอบนึง โอ้ เวลาเข้าโค้งเนี่ยเหมือนไม่มีโช้คนะครับ ให้ดู marvel รับจบให้นะครับ โอเคนะตอนนี้ก็เป็นโช้ค marvel ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโช้ค marvel กับรถ All New เดี๋ยวไปดูความแตกต่างกันนะว่าจะแตกต่างกันขนาดไหนเดี๋ยวไปดูตอนจ้ำกันเลยนะครับ เห็นไหมมันจะอยู่จึ๊บทีสองทีเองนะครับ จะแตกต่างจากตอนแรกนี่นะ นี่นะครับเข้าโค้งมั่นใจได้เลยนะครับ นี่นะครับ ให้ดูช่วงล่างอีกทีหนึ่ง เพื่อนๆอาจจะเห็นความแตกต่างกันแล้วนะครับ ก็มาดูเลยนะครับเป็นตอนนี้ก็เป็นโช้ค marvel ของเรานะครับก็เป็นแกน16ไม่ปรับนะครับ นี่นะก็ สำหรับรถใครนะครับที่เจออาการแบบนี้ นะครับก็ สนใจนะครับก็เข้ามาสอบถามกันได้นะว่าควรใส่ตัวไหนของเราก็มีตั้งแต่ตัวแกน16ธรรมดานะครับ จนไปถึงตัวแกน20หรือเป็นคอยสปริงเป็นถุงลมไปเลยนะครับก็มีหลากหลายให้เลือกนะครับเข้ามาปรึกษาเข้ามา สอบถามกันได้นะครับสำหรับโชคอัพ marvel นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม NRSSHOP สวัสดีครับ
รถแบบนี้อยู่เป็นอมตะ
Set up by NRSSHOP.